เมื่อคุณนึกถึงเรตินอลสิ่งที่คุณนึกถึงคืออะไร นึกถึงประโยชน์อันน่าทึ่งที่สามารถมอบให้กับผิวของคุณ เช่นรูขุมขนกระชับริ้วรอยล่องลึกดูลดเลือนใช่หรือไม่ หรือคุณนึกถึงข้อเสีย เช่นรอยแดงการระคายเคืองอาการแสบร้อนและการลอกของผิว ถ้าฉันจะบอกคุณว่าคุณสามารถได้ประโยชน์ทั้งหมดนี้ได้ โดยไม่ต้องกังวลถึงผลข้างเคียงที่น่ากลัว ซึ่งมักพบในผลิตภัณฑ์เรตินอลล่ะ หรือพูดอีกอย่างก็คือ คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดี โดยไม่ต้องทนเจ็บปวดเลย นี่คือ AgeLOC Tru Face Peptide Retinol Complex เป็นเรตินอลที่ให้ประสิทธิภาพครบ แต่ไม่ระคายเคือง ไม่เพียงแต่ช่วยฟื้นบำรุงผิวเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอีกด้วย AgeLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ใช้เทคโนโลยีเปปไทด์รูปแบบเดียวกับธรรมชาติ ผ่านการทดสอบทางคลินิก และคิดค้นทางเทคโนโลยี AI เป็นรายแรกของโลก สิ่งนี้หมายความว่าเราใช้เทคโนโลยี AI เพื่อช่วยระบุเปปไทด์ที่เหมาะสมที่สุด ในการยกระดับผลิตภัณฑ์เรตินอลของเรา เปปไทด์อันทรงพลังนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเรตินอล ช่วยให้รูขุมขนดูลดเลือน รอยดำจางลงอย่างเห็นได้ชัด ริ้วรอยแลดูลดเลือน ในขณะเดียวกันก็ช่วยปรับสีผิวให้ดูสว่าง กระจ่างใสขึ้น แต่เรายังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุด เราได้รวมเรตินอยด์ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่เป็น 2 ชนิด เรตินอลที่เสถียรและ retinoic acid ester มอบคุณประโยชน์เป็น 2 เท่าสำหรับผิวของคุณ สุดท้าย ผลิตภัณฑ์นี้ยังได้รับการเสริมด้วยส่วนผสมของโจโจบาและ 4TB Blend ที่อ่อนโยนเป็นพิเศษ ให้ความชุ่มชื้นและลดผลข้างเคียงของเรตินอล เรายังมี AgeLOC Blend ตรงเข้าจัดการปัญหาผิว ให้ผิวดูอ่อนเยาว์และมีชีวิตชีวา และทั้งหมดนี้มารวมกันได้อย่างไร ผลลัพธ์จากการศึกษาภายใน 8 สัปดาห์ ใช้ AgeLOC Tru Face Peptide Retinol Complex คืนละครั้ง เพียง 1 สัปดาห์ ผู้เข้าร่วม 87% เห็นด้วยว่า รู้สึกผิวสุขภาพดีขึ้นและมีพลังมากขึ้น 80% เห็นด้วยว่า ผิวของพวกเขาดูกระจ่างใสขึ้น และรูขุมขนกระชับขึ้น และ 83% กล่าวว่า ผิวของพวกเขาดูดีและรู้สึกสดชื่น ยิ่งไปกว่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้นั้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจาก 8 สัปดาห์ 97% กล่าวว่ารูขุมขนของพวกเขาดูกระชับขึ้น ดูเปล่งประกายและใสขึ้น 93% เห็นด้วยว่าผิวของพวกเขาดูสดใสขึ้น และ 100% ของผู้เข้าร่วม เห็นด้วยว่าผิวของพวกเขามีความยืดหยุ่น อิ่มเอิบมากขึ้น และริ้วรอยดูจางลง แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากที่ใช้เพียงครั้งเดียว ผิวกระชับขึ้นถึง 20% ดังนั้นตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าจะรวมมันเข้ากับกิจวัตรยามค่ำคืนของคุณได้อย่างไร ง่ายนิดเดียว เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดขอแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดผิวด้วย AgeLOC LumiSpa IO จากนั้นใช้โทนเนอร์ Nu Skin ที่คุณชื่นชอบ หลังจากนั้นให้ทา AgeLOC Tru Face Peptide Retinol Complex และปิดท้ายด้วยการทาครีมบำรุงผิว Nu Skin ที่เหมาะกับสภาพผิวของคุณ ง่ายๆ แค่นั้นเลย ฉันอยากให้คุณสัมผัสกับการป้องกันริ้วรอยก่อนวัยกับ AgeLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ด้วยตัวคุณเอง และเพลิดเพลินไปกับประสิทธิภาพของเรตินอลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการระคายเคือง